จับหัว จับไหล่ จับหัวใจ สายเอวไปมา จับหัว จับไหล่ จับหัวใจสายเอวไปมา วันนี้เราจะไปท่องป่ากัน เด็กๆว่าไปรถอะไรดีคะ
รถจักรยาน
ไปกันเลยไหม เอาเตรียมพร้อมจับจักรยานมาจอดจุ๊บ เอาก้าวขาขึ้น แล้วก็ปั่นจักรยานนั่งลงแล้วก็ปั่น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 จักรยาน ปั่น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 เร็วปั่นจักรยานปั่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 นไปเรื่อยๆเอาถึงป่าแล้ว จอดจักรยานปึ๊บเอาขาออก จอดจักรยานตั้งไว้ดีๆเอาเด็กๆเตรียมพร้อมยืนให้เรียบร้อยเราจะเดินเข้าไปในป่ากันนะคะเดี๋ยวเด็กๆดูด้วยว่า เราเดินไปเราจะเจออะไรบ้าง เอาเตรียมพร้อมเดินไปนะคะเดินกันให้ดีๆเอาเดินไป เดินไป เดินเข้าไปในป่าเราเจออะไรบ้างคะลองมองดูรอบๆหน่อยว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีนก มีอะไรอีกคะ มีเสือเดี๋ยวดูซิว่าจะมีจริงหรือเปล่านะคะเอาเดินไปเรื่อยๆเราเจอเราเจออะไรเจอขอนไม้เราจะทำยังไงดีคะให้ข้ามไปฝั่งนู้นได้เราก็ลอดขอนไม้ไปลอดไปลอดไปลอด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 ไป เอา ลอดพ้นแล้วลุกขึ้น เอาเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเราเจออย่างน้ำเราจะทำยังไงดีล่ะ
เข้าไปนะ
กระโดดข้ามไปดีกว่านะลุกไว้ไม่ได้เอากระโดดข้ามไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเอากระโดดข้ามไปกระโดดกระโดดกระโดดข้ามไป เอาเดินไปเดินไปเดินไป ได้ยินเสียงอะไรนะ
เ
เสียงอะไรฟังหน่อยสิ
ว้
เอาเสียงเสือคำรามมาแต่ไกลเลยเสียงได้ได้ยินเสียงว่ายังไงนะคะ คำรามว่าไง ฟังดีๆเร็ว เสียงคำรามแบบไหนเสียงเสือคำรามแบบไหนมาคะ ครูว่าไม่ใช่เสือนะ ใช่เสือหรือเปล่า
ใช่
เอาใช่เสือคำรามมาแต่ไกลเลยเอาวิ่งเร็ววิ่ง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  วิ่งวิ่งหนีเสือแล้วเปิดเพลงเร็ววิ่ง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 เอาเจอแม่น้ำอีกแล้วเอากระโดดลงวิ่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 ง ว่ายน้ำว่าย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 น้ำด้วยว่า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 ยไป
เดี๋ยวเราจะไป
เอาว่ายเร็วเร็วเร็วหนีเสือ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 เอาถึงฝั่งแล้วปลอดภัยแล้วนั่งพัก นั่งพักให้หายเหนื่อย ไปเราลุกขึ้นเดินกลับไปโรงเรียนกันดีกว่านะได้กลับบ้านกันนะคะ วันนี้เด็กๆสนุกไหม
ไปเลย
อ้าวกลับบ้านกันดีกว่า นักเรียนทำความเคารพบอกได้เร็ว
อะไรไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ